กราบสวัสดีครับทุกท่านครับกราบสวัสดีครับดรชุมพลครับ
สวัสดีครับคุณแอดดี้ครับ
วันนี้ AudioNice มีสาระดีๆอีกแล้วโอ้โหโดยเฉพาะอยู่กับระดับเทพอย่างดรชุมพล
อ่า
สนุกสนานแน่นอน
<chuckles> ครับ
และยังได้สาระนะครับทริคดีๆหรือว่าเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับเครื่องเสียง
อ่า ครับ อ่า
นะครับภายในบ้านเลยนะครับวันนี้นักเล่นเครื่องเสียง high-end เขาซีเรียสขึ้นมาเราก็พูดไปหลายเรื่องนะแต่วันนี้เรามันเน้นเลย
อืม ครับ
เป็นอะไรที่กระแสฮอตมากๆบอกมีเครื่องเสียงให้ดีถ้าระบบกราว
อืม ฮะ อืม
ไม่ทำเกิดอะไรขึ้นเพราะบ้านทั่วไปมีกราวเข้ามานะครับการไฟฟ้านครหลวงส่งกราวอะไรมาให้เรา
ครับ
แล้วเราต้องมาจัดการอะไรเมื่อเราใช้เครื่องเสียงเฮ้ยกราว
<chuckles> อ่า
หลายๆอาจารย์หลายๆท่านก็บอกเราว่ามันสำคัญมากๆด็อกเตอร์เห็นยังไงครับกราวมันสำคัญไหมแล้วกราวมันเกิดมาเพื่ออะไรกับระบบเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องเสียงในบ้านเนี่ยครับ
ฮะฮะ ครับ คือความสำคัญของระบบกราวเนี่ยนะครับอ่าประโยชน์หลักๆคงมีอยู่สองประการใหญ่ด้วยกันคือหนึ่งป้องกันเรื่องของไฟฟ้าดูดอ่าไฟฟ้าดูด
อ๋อเหมือนเครื่องทำน้ำอุ่นน่ะมันดูดเนี่ยถ้าไม่มีกาว
ใช่ใช่ เขาบอกว่าอันตรายถึงชีวิตได้นะหากไม่ต่อสายกราว
อ่านี่ประการที่หนึ่ง
อ่า แต่นี้คุณประโยชน์อีกประการหนึ่งของระบบกราวก็คือว่ามันป้องกันการรบกวน
อ๋อ
ป้องกันการรบกวนนะครับคือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยทางการไฟฟ้านครหลวงก็ออกประกาศว่าในอาคารที่มันก่อสร้างแล้วจะขอใช้ไฟฟ้าเนี่ยต้องมีระบบกราว
ครับ อ่า
แล้วก็ต้องมีไอตัวเต้ารับ receptacle เนี่ยที่มีระบบกราวด้วย
อ่า
อ่าต่อมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ออกประกาศในทำนองเดียวกันด้วยนั่นหมายความว่า
สมัยก่อนปลั๊กมันเป็นปลั๊กคู่
สองขา
สองขา
อ่าสมัยนั้นใช่
ตอนนี้มีสามขา
ใช่มีสามขา
อ่า
ฮะ
อ๋อมันมาอย่างนี้นี่เอง
ใช่ใช่
แสดงว่ามันมีส่วนสำคัญ
คือ มีส่วนสำคัญคือถ้าไม่ถ้าไม่มี ground ก็ก็คุณก็ไม่สามารถจะขึ้นเครื่องบินได้เอ๊ะข้างบนเป็นเป็นแอร์โฮสเตส
ใช่ใช่ อันนั้นแอร์โฮสเตสแต่ถ้า ground เป็นภาคพื้น
ใช่ ดูเรื่องออกตั๋ว
อ่าคนละ ground
ไม่ใช่
Ground ก็คือเกี่ยวกับพื้นพื้นดินผืนดิน
อ่า พื้นดินพื้นดินใช่คือ
เป็นยังไงเป็นยังไง
คืออย่างนี้ครับไอไอ ground ระบบ ground เนี่ยโดยทั่วไปถ้าพูดถึงเรื่องไฟฟ้าระบบบ้านมันจะมีประกอบไปด้วยสายไฟ สายดินกับหลักดิน
ฮะ
สายไฟก็คือสาย ground อ่ะคือสายที่ต่อจากขั้ว ground เนี่ยนะครับสายเนี่ยเดินมาแล้วก็มารวมกันลงดิน ลงดินก็จะมีเขาเรียกหลักดินจะเป็นทองแดงเป็นแท่งทองแดงยาวๆบางท่านก็เรียกว่า
อ๋อ
ground rod ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
อาร์ โอ ดี
ครับ
แปลเป็นไทยก็ว่าหลักดิน
อืม
นะ อ่าก็แล้วแต่สูตรของใครนะครับบาง โดยทั่วๆไปก็ใช้แบบเป็นแท่งทองแดงหนึ่งแท่งตอกลงไปประมาณสักสองเมตรกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ อืม
นักเล่นเครื่องเสียงบางคนซีเรียสก็ต้องสามแท่ง
Star Ground
เออสามแท่งแล้วก็เป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยมตอกลงไป
อ๋อ
แล้วก็ต้องมีค่า พี เอช ของดินมีค่าความชื้นเท่านู้นเท่านี้เท่านั้น
โอ
แต่ทั้งนี้วัตถุประสงค์ก็คือว่าต้องการปรับสภาพความเขาเรียกว่าความต่างศักย์ทางไฟฟ้าเนี่ยนะครับให้เป็นศูนย์หมายความว่าให้มันเท่ากับให้ให้มันเท่ากับดิน
้
ให้มันเท่ากับดินเพื่อที่จะ
อืม
ป้องกันเรื่องของไฟฟ้าดูด
อ๋อ
อ่า ทีนี้ โอ้ยบางคนก็มีสูตรเยอะมากเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อืม
ดินบริเวณที่ฝังแท่งกาวลงไปเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีความชื้นนะมันก็มันก็ทำหน้าที่แบบว่าดึงดึงไฟลงกราวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมอืม เออ ไม่ดีมันเลยต้องลึก
ลึกแล้วก็มีการเติมเกลือลงไปด้วย แล้วก็ลดน้ำลงไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยอันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของแบบเทคนิคเป็นยาผีบอกเรื่องของใครของมันละ
อ๋อ อ๋อ แต่ถ้า high-end เขาก็ทำกันอย่างนั้นอยู่อ่า
ทีนี้มามาพูดถึง ในอุดมคติก่อนนะ
อ่าครับ
ในในในระบบเครื่องเสียงเนี่ย
ครับ
การที่มี ground หลายๆจุดถามว่าดีหรือไม่ดี
เออ
เออถามว่ามันดีหรือไม่ดี
ผมว่านะ ผมเอา common sense ของมนุษย์เลยเท่าที่ผมพอจะรู้
เออ
อะไรที่เยอะไปไม่ดีอะไรที่น้อยไปหรือไม่มีก็ไม่ดีต้องมีพอประมาณแต่พอประมาณคืออะไรครับดร
คือถ้าในเรื่องของเครื่องเสียงควรจะมี ground ร่วมจุดเดียว
กาวร่วม
จุดเดียวพอละ คือไม่ต้องแบบ preamp ลงที่หนึ่ง power amp ลงที่หนึ่ง
เออ ไม่ขนาดนั้น
ซี ดี player ลงอีกที่หนึ่ง phono ลงอีกที่หนึ่ง
อ่า
มันควรจะมาลงที่จุดเดียวกันรวมกัน
อ๋อ
หมดไม่งั้นเนี่ยมันมันมันจะเกิดที่สิ่งที่เรียกว่า
อ่า
ground loop
อ๋อ มีกาวรูป
ground loop อืม
กาวลูปคือ เหมือนกับ
ground loop ก็คือว่าคือ
ตีย้อนกินแล้วอาหารมันสำรอกขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ หรือว่ามันมันลงไม่พร้อมกัน
อ่า
มันลงไม่พร้อมกันมันระบายออกไม่พร้อมกัน
อ่า
circle ของการหมุนเวียนของกระแสมันก็แบบพิลึกพิลั่นละ
อ๋อ
อ่าแทนที่มันจะแบบว่า ช่วยในเรื่องของการป้องกันการรบกวน มันจะเกิดความรู้สึกว่าฟังแล้วเฮ้ยมันแปลก
อ่า อ่า
แปลกๆ สู้ยกยกยก ground ตัวใดตัวหนึ่งออกไปเลยดีกว่า ยังไงมันก็ถึงกันอยู่แล้ว เพราะว่า
อ่า
สายสัญญาณที่เดินเข้าหากันเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
นะครับหรือว่า สายไฟที่เสียบเข้าไปเนี่ย
อ่าอ่า
มันมันก็แชร์ ground ร่วมกันอยู่แล้ว
ด็อกเตอร์ค่อนข้างจะมีความรู้เรื่องการเล่น turntable เลยที่เราเคยทำรายการ Turntable Turn On
อ๋อครับครับ
สังเกตคนที่เล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียง turntable อ่ะมันต้องมี phono มันเหมือนกับขยายเนาะและไอ้ phono มันจะต้องมี ground เสมอเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
ทำไมเครื่องเล่นแผ่นเสียงถึงต้องมี ground อะไรอย่างนี้ติดอยู่เสมอเป็นเรียกว่า ต้องมี
จริงๆมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะซึ่งไม่มีไม่มีสาย ground แยกออกมาต่างหากจากสาย Type Arm นั่นคือยี่ห้อเรกา
เออ อ๋อเหรอ
อ่าแต่จริงๆแล้วคือเขาเขาเขาทำ
เอาทั่วไปได้ไหม
เขาทำสาย ground เนี่ยร่วมมากับไอ้ตัว ขั้วลบอยู่แล้ว
อ๋อ
Hot Line Neutral ใช่ไหมเออ
แต่คือมันมี
ใช่
ทำไม แปลว่าไอ้หัวเข็มอะไร turntable สัญญาณรบกวนสัญญาณรบมันเยอะเหรอ
มันมีการรบกวนสุด คือสัญญาณมันต่ำสัญญาณมันต่ำคือสัญญาณที่ออกมาจากหัวเข็มอะมันต่ำแล้วทีนี้มันก็การทำงานของมันก็คือแบบ
อ่า
การสั่นเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหม
อ่า
แล้วมันก็ไปหมุนผ่านขดลวดแปลเป็นสัญญาณเสียงเป็นอนาล็อกขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งตรงนั้นนะครับการรบกวนมันสูงมาก มันต้องมันต้อง concern เรื่องของระบบ ground ทางไฟฟ้าที่ดีมากๆเลยสำหรับเรื่องของของ
turntable
turntable นะ
มีหน้าผมยังเคยเล่นเลยด็อกเตอร์
อืม
เอาหัวเข็มยังไม่ทันลงเข็มเลยพี่น้อง
จี่ละ
เอี้ยสัญญาณวิทยุมาเลย
อ่ามันมันมันมี
ไอ้ไอ้อยู่เพลงจากคลื่นไหนมันเข้ามาเฉยเลย
ครับ แล้วไอ้ตัวสายสายสายสัญญาณหรือสาย Type Arm อะครับ
อืม
ที่เขาทำมาสำหรับ phono หรือ turntable โดยเฉพาะเนี่ยจะสังเกตว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของฉนวนป้องกันการรบกวนพวกเนี้ยค่อนข้างมากเลยเพราะมันไวต่อการรบกวนเหลือเกิน
อ่า เออ ดังนั้นไอ้ amplifier หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หลายๆยี่ห้อก็จะมี ground เข้ามา
อ่าใช่
คือ มันสำคัญนะดิมันเลยติดอยู่กับ body เครื่องเสียงเลย
ใช่ครับเข้าเรื่องเลยคืออุปกรณ์เสริมบางบางบางจำพวกเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่าไปยุ่งกับเรื่องของระบบ ground คือหนึ่งเพิ่มพื้นที่
อืม
ground ให้มันมากขึ้นสองช่วย drain ground ให้มันเร็วยิ่งขึ้น
ครับ
สองประเภทใหญ่ๆเนี่ยซึ่งเราจะพบเห็นที่เขาทำออกมาขายกันอยู่
อืม
นะครับเอ่อโดยเฉพาะบรรดาท่านที่ ที่พักเนี่ยอาศัยอยู่จำกัดเช่นอยู่ในบริเวณคอนโดมิเนียม
อ๋อ
ซึ่งไม่สามารถจะต่อหลักดินลงไปได้แบบอย่างที่นักเล่นระดับเทพๆเขาทำกันอย่างเงี้ย
เออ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  เออ
เอออันเนี้ย ผลิตภัณฑ์อย่าง Entreq เนี่ยอาจจะเป็นทางออกหรือเป็นทางเลือกของ นักเล่นที่อยู่ในคอนโดมิเนียมซึ่งไม่สามารถจะ
อืม
drain ground ลงไปยังพื้นดินเนี่ยแยกออกไปต่างหากได้
ยิ่งเรียกว่าถ้าอย่างนั้นยิ่งจำเป็นแต่ว่าถ้าในระบบเล่นเครื่องเสียงอยู่แล้ว
ครับ
การใช้อุปกรณ์ช่วยเรื่องระบบกาว มันมีส่วนทำให้พัฒนาเรื่องคุณภาพเสียงมากขึ้น
พื้นหลังมันจะ
แค่ไหน
สงัดมากยิ่งขึ้น background noise ก็จะจะสงัดมากยิ่งขึ้น อันนี้หลักๆเลยนะ
ต่อให้ผมมีกาวแล้วอย่างผมฝังกาวไว้แล้ว ตอกไปลึกสองเมตรห้าสิบอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นทองแดงแท้ๆเลยนะ
อ่า ไอ้นี่มันมันเสริมเข้าไปอีก
ดีขึ้นไปอีก
ใช่ มันเสริมเข้าไปอีก มันเหมือนกับว่ามันมีที่ไปพักของ ground เนี่ย
อ๋ออ๋อบอก
คือบางทีเนี่ยมันลงไม่ทันลงเร็วไม่ทัน อ่า ก็มาพักตรงนี้ก่อน
อ๋อ อ่า
อ่า แล้วมันก็สลายไปในรูปของความร้อนไป
อ๋อ
อ่า
มีส่วนช่วยเลย
จะเห็นว่าการเล่นกับ ground เนี่ยครับคุณแอดดี้ในนักเล่นเครื่องเสียงสมัยสมัยนู้นนานมาแล้วหลายปีเนี่ยนะครับ เคยได้ยินว่าเอาไอ้ตัวแจ็ค อาร์ ซี เอ เนี่ยมาช็อตขั้ว ground ไหม
เหมือนตัดสายสายไฟมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาจี้นู่นจี้นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือเอาแจ็ค อาร์ ซี เอ เนี่ยนะไปไปไปอุดที่
อ๋อแจ็คอาเซีย
Input โดยที่มีการเอาสายไฟหรือเอาตะกั่วบัดกรีเนี่ยช็อตที่ขั้ว ground เอาไว้
เหรอ
อ่า
โหนั่นรุ่นด็อกเตอร์เป็นไงฮะ มันเกิดอะไรขึ้น
คือ คือใน Input ที่ว่างๆเนี่ยนะครับไม่ได้ไม่ได้เสียบใช้อะไรเนี่ย
อ่า อ่า
นะครับมันก็จะมีอาจจะก่อให้เกิดการรบกวนของสัญญาณภายนอกเข้าไปได้
อ่า
การที่เอาไอ้ตัวแจ็ค อาร์ ซี เอ ตัวผู้เนี่ยนะครับแล้วก็ช็อตขั้ว ground เอาไปเสียบเข้าไว้เนี่ยมันก็เท่ากับบายพาสไม่ให้สัญญาณรบกวนเนี่ยเข้ามารบกวนได้ในเครื่องช่วยได้ช่วยได้
ช่วยได้ โอ
ช่วยได้แต่ถ้าเกิดว่าใส่มากจนเกินพอดีมันก็รู้สึกว่าเสียงมันฟังแล้วมันมัน
้ อ่า
dark เกินไปมันไม่ค่อยมีประกายมันฟังแล้วไม่มีความฉ่า
อ่า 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 อ่า
เป็นอย่างนั้น
แล้วอย่างถ้าอย่างอุปกรณ์อย่างใหม่ๆอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
น่าเป็นสวีเดนเลยนะ high-end
Entreq นี้ Entreq นี้ไม่ไม่ใหม่แล้วนะ
ไลท์ นานมากนะ
คือ ปรัชญาการออกแบบของผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้นะเขาจะเน้นไปที่อะไรที่แบบใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติมากจะเห็นว่าในสายอะไรพวกนี้นะครับฉนวนเนี่ยเขาจะใช้ตัวที่มันเป็นแบบ cotton อ่ะเป็นเป็นเป็นฝ้ายธรรมชาติ
ครับ
นะครับแล้วก็
ไม้
ตัว body ของกล่องของเขาเนี่ยก็เป็นไม้ธรรมชาติอีกเหมือนกัน
อืมอืม
นะครับก็แต่ว่าอันเนี้ยเรียกเป็นภาษาไทยง่ายๆเลยว่าเป็นเป็นกล่อง ground ก็แล้วกัน
อ่า
เป็นกล่อง ground นะครับ
ก็เล่นกันมานานแล้วนะฮะกล่องกาว
เล่นกันมานานแล้วครับวิธีใช้งานก็คือว่ามันจะมีสายสายหนึ่งเส้นนะครับสายหนึ่งเส้นต่อมาจากอุปกรณ์ที่คุณจะจะ drain ground เข้ามาหากล่องสายอันนี้ก็เสียบไอตัวแจ็คมินิ อาร์ ซี เอ เนี่ยเข้าไปที่กล่องอีกทีหนึ่ง
ครับ
ไอสารที่บรรจุอยู่ในกล่องเนี่ยมันก็จะเป็นวัสดุบางประเภทจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความลับอะไรเท่าไหร่นะมันก็มันมันมันมี
อ่า มีเทคโนโลยีของเขาอยู่ด้วย แต่มีวัสดุ
เออ
แต่ก็มีวัสดุหลักๆสำคัญอยู่ในนั้น
มีแร่ธาตุบางอย่างซึ่งราคาก็ไม่ถูกเท่าไหร่อ่ะบรรจุอยู่
อืม อ่า
ในรุ่นแพงๆก็จะเป็นจะเป็นเงินผสมอยู่ด้วย
อ่า
อ่ามันก็ทำให้เป็นการ fine-tune เสียงเป็นการช่วยพักเรื่องของกระแส ground ที่เอามาเก็บอยู่ในนี้แล้วก็ระบายออกในรูปของความร้อน
ครับ
แล้วก็ลูกเล่นของเขาเนี่ยครับในในในกล่องรุ่นที่ใหญ่หน่อยของเขาเนี่ยจะเห็นว่ามันมี มันมีไอ้ตัวจุกบนนี้นะครับซึ่งไอ้ตัวจุกตรงนี้นะครับ
อ่าฮะ
เราสามารถที่จะ อ่า เล่นสนุกกับมันได้ อัปเกรดปรับเปลี่ยนเป็นไอ้ตัวตัวนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ชื่อรุ่นว่าเป็น Peak โฟร์ หรือ Peak สี่
ครับ
เขายังมี Everest หรือยังมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งสามารถเลือกใช้ได้บิดเข้าไปเนี่ยแค่นี้ครับ เสียงเปลี่ยนละ
ครับ อืม
มันเป็นการ fine tune ว่าคุณอยากได้เสียงแบบไหนนะครับ แต่ว่าตัวที่เมืองนอกเขารีวิวแล้วเขาบอกว่าเสียงดีที่สุดก็น่าจะเป็น เป็น เป็น Peak โฟร์
อ่า
อ่า เป็น Peak โฟร์ ครับ
ตัวนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
ก็จริงๆเนี่ยเห็นมาสักพักใหญ่ๆ รวมถึงงาน High End Munich
ครับ
งานเครื่องเสียงระดับ High End โลกนะครับ ก็พูดถึง Entreq ก็ต้องเรียกว่าเป็นถ้านึกถึง ground กล่อง ground เนี่ย
อ่า
หลักๆเลย ใครที่ไม่เคยลอง Entreq นี่น้อยมาก ต้องเรียกว่านักเล่นรุ่นเก่า
โอ้ ยิ่งไม่ต้องรุ่นเก่า นักเล่นรุ่นใหม่สมัยเนี้ยที่นิยมเล่นสตรีมเมอร์เนี่ย
เออ เออ
อ่า คุณต้องมีเราเตอร์ถูกป่ะ
อ่าฮะ
ไอ้ตัวเนี้ยใช้ได้ผลดีมากเลย กับไอ้
เออ
ไอ้เราเตอร์หรือพวกสตรีมเมอร์เนี่ย
อ่าฮะ
เพราะว่าการรบกวนที่มันมาทาง
นะสัญญาณอ่ะ
ดิจิตอลอ่ะ มัน สูงมาก เพราะฉะนั้นเอาไอ้เนี่ยไปใช้เนี่ยมันจะเห็นผลต่างแบบชัดเจนมาก
อ๋อ เออ
ผมบอกว่ามันต่างชัดมากกว่าเอาไปต่อพวก power amp ด้วยซ้ำไปนะ
อ่าฮะ
เออ เพราะไอ้พวกนั้นเนี่ยเรา
พวกต้นทางเนี่ยนะ
ทำยังไงก็ได้ ดิจิตอลเนี่ยนะครับ ไอ้ที่มาทางระบบ Wi-Fi มาทาง LAN อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าคุณไปแก้เรื่องการรบกวนได้เนี่ย โอ้โห ผลได้มันมหาศาลเลย
อืม นะฮะแหล่งกำเนิดเสียงเลยดังนั้น
เหมาะเหมาะมากกับพวก พวก พวกเนี้ย
ครับครับ
สตรีมเมอร์เนี่ย
โอ้โหต้องเรียกว่าถือว่าเป็นเอ่อเทคโนโลยีแล้วก็เป็นเรียกว่าอุปกรณ์สำหรับคนที่มีระบบเครื่องเสียงอยู่แล้วและอยากได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นความสงัดมันมาด้วยใช่ไหมกล่าว
ครับ ใช่ครับ ความสงัดเรื่องของ
กล่าวอืม
อ่า ความเป็นตัวเป็นตน เรื่องของการวาง layer ของ อ่า เวทีเสียงพวกเนี้ย
ครับ
มันจะ มันจะ improve หรือมันจะปรับปรุงขึ้นมาหมดเลย
โอ้ใครหลายๆคนนี่เขาเล่นกันนี่เขาเขานึกเขามองหากราวกันเยอะนะจริงๆมันมีกราวตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนใช่ไหมฮะอันนี้ก็ลองดู
แต่เริ่มต้นจากการ ถ้าเกิดว่า จะซีเรียสกับมันระบบเครื่องเสียงจริงๆนะครับ ไปเริ่มต้นจากการทำระบบไฟฟ้าในบ้านของเราเนี่ยให้ดีที่สุดก่อน
อืม
อ่า และไอ้พวกเนี้ย จะช่วยจะตามไป ยิ่ง
จะมาเติมเต็ม
ระบบของเราเนี่ยมัน มันดีพออยู่แล้วเนี่ย ใส่พวกนี้เข้าไปเนี่ย คุณจะพบว่า โอ้โห มัน มัน มันผลต่างนะมันขนาดไหน
เออ มันเหมือนการล้างหน้านะ คนอาจจะคิดว่าสะอาดกลับบ้านไป
ใช่
เอาสบู่เอาโฟมล้างหน้าที่ไหนได้ขนาดใช้โฟมล้างหน้าแล้วพอใช้ cleanser คลิปโทนเนอร์เข้าไปอีกเห็นดำๆโผล่มาอีก
โอ้โห
อันนี้คือเรียกว่ากราวล้ำลึก
มีหน้า
ทำให้เสียงล้ำลึกขึ้นไปอีก
เห็นรูปคุณลงไปในไลน์กลุ่มเนี่ยหน้าใสวิ้งเลยเออเดี๋ยวนี้ใช้โทนเนอร์เช็ดหน้าด้วยเหรอ
<laughs> นะฮะ มันยิ่งดีใช่ใช่ใช่ไหมฮะมันความสะอาดที่มันล้ำลึกเข้าไปอีก
อ่า ฮะ ใช่ใช่ครับ เปรียบเทียบได้ถูกต้องเลยประมาณนั้นอ่ะใช่ครับ
ใช่ไหมฮะนี่คือกราวนี่คือ
นี่คือ Entreq ครับ
Entreq
หน้าที่ของเขาก็คือแบบไปยกคุณภาพช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบกราวด์ในชุดเครื่องเสียง
โอ้โหทำให้หูบริสุทธิ์เข้าไปอีก นะฮะต้องเรียกว่าน่าสนใจ
เขาเขามีของเล่นตัวที่ผม ผมฟังแล้วผมผมรู้สึกแค่ฟังก็สนุกแล้วอ่ะ คือเอาไปจิ้มเข้ากับไอตัว
อ่า
receptacle หรือในปลั๊กราง
เออ
แค่แค่นั้น
อ่ะจิ้มเลย
จิ้มเข้าไปก็ได้ผลละ
เออ
เออไอตัวนั้นน่าสนุกเดี๋ยวต้องเอาไปทดสอบแล้วมาเล่าสู่กันฟัง
อ่าต้องเรียกว่าเดี๋ยวคลิปหน้า
ครับ
นะครับสำหรับดร.ชุมพลและผม จะจริงๆดร.ชุมพลเคยสัมผัสมันตั้งเป็นสิบปีก่อนแล้ว
โอ้ยทุกวันนี้ยังใช้สายไฟอยู่เส้นหนึ่งของ Entreq
อ่า
เสียบเข้ากับเครื่องเล่น
นะฮะ
ซี ดี Player ชอบไม่เคยเปลี่ยนเพราะว่าเสียงมันเป็นธรรมชาติสูงมาก
ครั้งหน้าอยากให้ AudioNice นะครับพี่น้องติดตามกันให้ดีห้ามพลาดนะครับกับระบบกราวให้ด็อกเตอร์ได้ลองพิสูจน์ดูซิที่เขาว่าเจ๋งที่สุดในโลกเนี่ย Entreq เนี่ยนะครับกราวกล่องกราวมันดียังไงสวีเดนด้วย
อ่า
มันไม่ใช่แบบ
ทำไมสวี
ทำเอง
สวีเดนมีชื่อเสียงทางด้านของ
อืม
เสรีภาพว่า
อ่า
อ่าใช่ไหมอืมทางด้านนั้นแหละ
ใช่ใช่นะเสรี
สิบแปดบวกอีกแล้ว
อ่า <laughs> ก็เรียกว่าเรียกว่ายุโรป
ครับ
นะครับก็ลองให้ด็อกเตอร์ไปแล้วครั้งหน้าเนี่ยตามติดให้ดีฮะ
ครับ
เราจะไปคุยติดตามน่าจะประมาณสัปดาห์หน้านี่แหละเดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้
ได้ครับ
ว่าผลลัพธ์ไปอยู่ใน system ห้องของดร.ชุมพลแล้วเป็นอย่างไรนะครับท้ายนี้อยากให้ดร.ได้สรุประบบกราว
อืม อืม
คู่ควรของการใส่ใจสำหรับนักเล่นเครื่องเสียงมากน้อยแค่ไหนครับ
คือเรื่องของระบบกราวด์นอกเหนือจากความปลอดภัยแล้วเนี่ยนะครับในในบ้านของเราแล้วเนี่ยทางการไฟฟ้าเขาก็จริงๆคือการประกาศเขาก็คือการบังคับนั่นแหละ
อืม
ว่าคุณต้องมีระบบกราวด์ในบ้านแล้วแต่ทีนี้ เวลาถ้าคุณให้ช่างของการไฟฟ้าเนี่ยเขามาทำให้เนี่ย
อ่า
เขาก็ทำแบบทั่วๆไปอ่ะแต่ถ้าเกิดต้องการพิถีพิถันต้องการให้มันได้ประสิทธิภาพให้มันช่วย
อ่า อืม อืม
เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยคุณอาจจะต้องขอไฟแบบสองเฟส
อืม
คือแยกไปเลยเฟสหนึ่งเอาไปใช้กับเครื่อง
แอร์ตู้เย็นเครื่องซักผ้า
ตู้เย็นเครื่องซักผ้าเพราะมันกวนสูงมากแต่อีกเฟสหนึ่งเอามาใช้กับ
อ่า จริง เครื่องเสียง
เครื่องเสียงโดยเฉพาะ
อ่า
อ่าตรงเนี้ยอันเนี้ยอย่างแรกเลยแล้วก็ Ground rod หรือว่าสาย ground เนี่ยอันเนี้ยใช้สายที่มันดีๆหน่อย
ครับ
นะครับ การ drain ของ ground เนี่ยมันจะได้ทำได้อย่างรวดเร็ว
อือฮึ
จริงๆหลักการมันง่ายมากเลยนะครับ คือมันเทียบค่าต่างศักย์ให้ได้กับให้เท่ากับค่าดิน แต่ในทางเป็นจริงเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เป็นศูนย์เสมอไปไง
น่ะมันมีรบกวนตลอดเวลา
มันก็เลยมันก็เลยมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยว่า
มันเลยต้องมี อย่างเงี้ย
แล้วทำยังไงถึงจะ drain ได้เร็วที่สุดแล้วค่าต่างศักย์เนี่ยมันมันเป็นศูนย์
อืม
มันก็สารพัดจะสูตรผีบอกที่เล่าเข้าไปตอนต้นของรายการเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็
ครับ
ก็ใส่ใจกับระบบ ground
ฮะ
แต่ว่าไม่ต้องมากเกินไปแล้วเดินสายกลางครับ คือ
ครับ
คือหนึ่งต้องมีระบบ ground แล้ว อันนี้เป็นไฟบังคับแล้ว เพราะการไฟฟ้าเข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 าไม่อนุญาตให้ไม่มี
ครับ
ground
ครับ
นะครับสองคือว่าพิถีพิถันกับการเดินสาย ground
อืม
อ่าแล้วก็หมั่นเช็คเหมือนกันนะครับว่า หมั่นเช็คว่าไฟเราเนี่ยมันมีรั่วมันมีอะไรผิดปกติบ้างไหมนะครับวันนี้ก็อยากฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อน
ครับ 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 โอ้โห เห็นด้วยครับ แน่นอนครับ แม้ระบบ ground คุณจะมีแล้ว เหมือนเราๆแล้วผมเนี่ย แต่ถ้าคุณได้อุปกรณ์ คือยังไงมันมีสัญญาณรบกวนอยู่แล้ว ถ้าคุณได้อุปกรณ์เครื่องเสียง High End ดีๆ อย่าง Entreq เข้าไป หรืออะไรเงี้ย หรือจะเป็นแบรนด์อื่นก็ได้ เข้าไปเสริมเข้าไปอีก มันยิ่งสงัดอีก ไอ้สิ่งที่มันรบกวนที่เราได้ยินที่เราอาจจะได้เล็กๆน้อยๆ
อืม
แต่คุณอาจจะได้ความสว่างขึ้นมาอย่างน่าตกใจ
เนี่ย ยืนยันหลักการเมื่อกี้เนี่ยอย่างสายของเขาเนี่ยครับที่เอาไปเกี่ยวจากตัวเครื่องเสียงแล้วเอามาเข้ากล่อง ground เนี่ย Entreq ยังมีให้เลือกหลายประเภทเลยว่า
อือฮึ
ตัวนำเป็นทองแดง ตัวนำเป็นเงิน
อืม
ตัวนำเป็นทองแดงบวกเงินอะไรแบบนี้ครับสำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Entreq ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ในประเทศไทยเราผู้นำเข้าก็คือบริษัท Tonal Balance นะครับ
ครับ
อยู่ที่บางนา
อ่า
add ไลน์ก็ tonal underscore balance
นะครับ อ่ะ ถ้าใครที่อยากจะลองแบบใจร้อน นะฮะ ไม่ต้อง นะฮะ รอพวกเราก็ติดต่อไปได้นะครับ อย่างตอนนี้ก็มีร้าน Planet Laser
อ่า
พระรามสามนะครับพี่ตั๊กนะครับ
ครับ
เจ้าของก็ขึ้นเบอร์ให้นะครับ
อืม
ก็สามารถไปทดสอบที่ร้านก็ได้
ครับ
นะครับ หรือเขาก็ยินดีที่จะนำไปทดสอบที่บ้าน ต้องบอกว่ามันสำคัญมากๆ ground เนี่ยไม่มีกูรูหรือไม่มีอาจารย์ท่านไหนบอกว่า ground ไม่สำคัญ คือมันสำคัญมากด้วย มันไม่ใช่น้อยๆ ดังนั้นอยากให้ทุกคนตระหนักครับ
อืม
เล่นเครื่องเสียงต้องมี ground
ใช่ครับ
และ ground ที่ดีด้วย
ใช่ อย่างน้อยก็เพื่อความปลอดภัยแหละ
อ่า
อ่า
นะครับ และเสียงด้วย อย่างที่อาจารย์บอกว่าลดสัญญาณที่ดีด้วย
ใช่ครับ รบกวนฮะ
นะครับ ผมทำให้เครื่องเสียงดีขึ้นเสียงดีขึ้น
ครับ
อ่า วันนี้โอ้โหขอบคุณดรมาก
<laughs> ยินดี
ครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดรนะฮะ ได้มาเล่าเลยว่ากล่อง ground น่าเล่น
อ่า
น่าใช้
อ่าใช้แล้วเป็นไง
คุ้ม อ่าได้อะไร
เขามีเขามีหลายรุ่นจริงๆนะ Entreq เนี่ยโอ้ออกมาหลายรุ่นมากเลย
นะฮะ
ฮะ
ครั้งหน้านะฮะ ไปทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ดรเลย
ครับ
และมาวิเคราะห์กัน
อืม
วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข เล่นเครื่องเสียงอย่างมีความสุข แล้วก็อย่าลืมตระหนักในเรื่องของระบบกราวระบบไฟด้วยนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณดรมากครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ